เหรียญเสือกลับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 ออกวัดรวกเนื้อทองแดงกดไลค์กดหัวใจแคปไปเป็นความรู้ได้นะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นยำเม็ดตาคมชัดสูงต่ำไม่เท่ากัน เหรียญนี้ตอก2โค้ด โค้ดณตรงสังกติคมชัด โค้ดตรงหัวรอเรือไส้โค้ดมีเขี้ยวคมชัด2เขี้ยว เลข2ไทยใต้องค์หลวงพ่อมีขีดเล็กๆระหว่างหัวกับหางคมชัด จดจำรอยเจาะปิ้นหูเหรียญเอาไว้ครับ พื้นเหรียญด้านล่างซ้ายมือเรียบตึงเป็นรัศมีคมชัดจากแรงปั๊ม สันขอบด้านล่างจะเป็นวงโค้งครึ่งวง2วงนะครับ วงที่1วงที่2นี่คมชัดมากเลยนะครับ ลักษณะขอบตัดเป็นฟันตัดหยาบมีฉีกขาด จดจำฟันตัดและรอยฉีกขาดตรง2นาฬิกา และจุดตาย 9 10 11นาฬิกา อันนี้คือ9นาฬิกาครับ แล้วก็10นาฬิกา สุดท้ายร่องใหญ่สุด 11นาฬิกาครับ